ว่า
ปัง
พระเจเนี่ยมันเค็ม มันเค็มมันกับโบก้ามเหรอวะ
ไปกินแทนมันเลยอ่อนมัน
กินแม่เสี่ยวกินกินให้มันแซ่บมันนัว กินให้มันอิ่มสมมาม่าไก่น่ะเออ
กินอิ่มแล้วนะ กินคันแซ่บ
บ่คือกินโค้ยนะกินบ่อิ่ม
กินเลยต่อ
คันแซ่บแบบสิให้กินอีกเฮ็ดเป็นแล้ว
เดี๋ยวเสร็จแล้วว่า ปลาเสือเอ้ยมาเด้อจ้าไปแล้วไปสิบาบ่เอิ้นเด้อเอิ้นเลยเด้อปลาเสืออืม
มีแต่สองเฒ่าเด้อบ่มา
กองรับ
สวัสดีเด้อพี่น้อง
กองรับ กองรับ
อันนั้นแอบถ่าย
แอบถ่ายดูนะแอบถ่าย
ฮะ
อ๋อแสบปาก
อืมแล้วเนาะ
แม่นบ่
เอารถ
ฉากข้างหลังก็สิเป็น
เอ้า
ตอกนะคะ
ยังต่ออยู่ต่ออยู่
อืม
คุณยายอยากตอกก็เชิญมาทางนี้จ้า
ต่อ
โคนละเท่าไหร่คุณพี่
เป็นลอย
อันนี้สามร้อย
คนละสามร้อย
อืมอันนี้ร้อยหนึ่ง
พันละสามร้อยบ่
อืมพันละพันละร้อย
พันละ พันละร้อย
อืมอันนี้คือสามพัน
ตอกให้น้องแน่
อ๋อ กะอื้อตอกไอ้น้องแน่
ตอกก็มีขายพี่น้อง มีพร้อม
ๆถ้าเรากินดิ
ไปที่การจับตอกสร้างได้พี่น้องจ้าคนขายครบทุกวงจร
กินกินผู้ใดมักกินดิบๆแดงๆน่ะกินเข้าไป อืม
มันก็ยากอีกแล้ว
มันคาวอยู่บ่
บ้า
เป็นบอกมากินเป็นแล้วกูนั่นนี่แล้วคือมึงแล้ว
นะแล้วก็ยังว่าพออยากกินได้นะอยากกินเป็นเพราะแล้วมันสิหิวนะ
ทำอินกะกินเบียร์จนเมานะฉันกล้ากิน
เออ
คาวส่ำใดผักขะแยงก็มีแม่เสี่ยวนั่น
ผักขะแยงทูบ่
อืมผักขะแยงก็ถูมาแล้ว
กินผักขะแยงเนาะ
ส่ำนี้เนาะอืม
บ่แม่นต้มโคกไปซุป
<laughs>
บ้านอีมึงมันจะว่าไปค้อนทำในบ้านน้อยโจพักวานเฮ้ย
ข้อยกินบ่เป็นพี่น้องข้อยข้อยบ่กินเลือดแปลง
ไปล่างคุย
ข้อยบ่กินแต่ใดข้อยกินบ่เป็น <laughs>
ไปล้างคุยผู้ชาย
มาแต่มาโนคำเดี๋ยวรถหัว แต่อยากกินคุยกันทันทีเลยไปค้อน้ำเมียตายย่อมแต่กินนั่น แต่ลงไปกินในช่วงหน้ามันมาดึงจงกูเจอกี่พวงนะเต็มหัวจง
คือบอกอมดินซะก่อน
จักบ่
ไปขอนำเขา
อย่าไปค้อน้ำเขา
บ่ได้กูเดี๋ยว
เขาไปได้ถามว่าอย่าไปเฮ็ดหยัง
อืม
เอาเอารถหัวเลยอยากไปย่ำมันไปแล้วจะออกไปล่างคุยกูอยู่ในรถแต่บ่ได้กิน คุยกับบ่จะว่าพื้นทำคุยกับคุยบรรโหคำ
สองเฒ่าเพิ่นบ่มาฝนลัดทางเพิ่นพี่น้อง
เวลาว่าพื้นออกบ้านแล้ว
ฝนตกแรงเพิ่นก็เลยบ่มา
อยากแห้งไปนะเป็นว่าได้คุยมานะ เอาเสื้อเช็ดใส่กระลูกออก
เจ้าคือบ่ชวนน้าสาวข้อยมาแหน่แม่เสี่ยว
ไปแวะยังบ่มา
อ้าวแม่นบ่
ไว้ยืมเงินให้จักร้อยผ่อนเงินชดกับบ่มีจักบาท
โอ
อืม้
ย
มันโอนกับผมมีจ้า
ใบธงใบเทาหั่นเด้บ่มีใบแดงก็ได้
มันก็โอนให้มันกว่า
อืมก็โอนให้ อืม
มาแล้วเพชรมาแสบปากเลยนะ
บอกกล้า บอกกล้ากัดจริง
มันยังแสบเลยเฮ้ย
อ๋อ
อื
เรียนกัดเที่ยวหมาเที่ยว
อื ม
ปลาสดกะปินะ
มาให้เกี่ยวมาได้นะ
ไปแซ่บปะจ้า
ให้ใคร
เอ้ยแซ่บกว่านี้ได้
ครับ มาตัวแทนครับ
อลี
บอกแน
แซ่บกินมั้ง่แม่
เออ
การกินนอกแห้งแซ่บกว่านี้เอ้ยนี่เออ
อืม อยู่กันเป็นแต่ว่า
คนบ่แซ่บ
วิน
คนนี้นี่เขาแซ่บ
โอ้ยเอ้ยกินเป็ดทำนี่กินนอกแซ่บกว่านี้เอ้ย
บอกอยู่วินบอกว่าเอื้อยครับเอื้อยครับว่าจั่งซี้เอื้อยครับ
อันเอ้ยกินเป็ดมันยังเอ้ยยังกว่านี้ฉันกินน้องเอ้ยสิแย่กว่านี้อีกนะนี่
เออ
เอ้ยครับอย่างค่อยให้น้องเลยครับ
บ้า บ่ต้องมาล่าง เอ้ยครับอม อมมัน
ก็
เยอะมากอกให้น้องแน่เอ้ยนั่นนี่
เอ้ยครับล่างตีนเนี่ย
เนี่ย สิ่งที่ถูกต้องนะคือเมเซียมาละแล้วเว้านั่นเอออันนั้นคือถูกต้องนั่น
ล่างตีนกระดุยให้ผมนะครับ
เฮ้ยล่างยางมากอกออกไปเอ้ยน้องแน่ครับบอก
เดี๋ยวผมที่ลอยกระลุยปู
บอกว่า
เจล่านเจล่าน รับแตะกรุยปู
เรากลับผู้เดียวซะมื้อแลงน่ะไปส่งเลาโลด
ชมเลย
เออบิน
ครับ
ได้โลดสิบ สิบเจ็ด Pro Max หั้นได้โลดนั่นเอื้อยครับ
สิบแปด
อืม
จะจ่องมาให้เลยสิบแปด
อืมเราเราสิบ
ไปเด้อร้อยไปเด้อไป
ไปโลดมักหลา
ตื่นมากกันเลี้ยงง่วงมือละโตแล้วเอ้ย
เออเออแน่นอนเลย
เออ งัวเราก็มีพู้นเพื่อนเราก็กำลังสิเฮ็ด
ไม่ได้ปะ
อืมไปโลด ไปเบิ่งแหน่ปิ้งน่ะ
ไปน้ำเอ้ยรถลาเอ้ยอมต้นลางขี่ให้พ่อ
ใจใจที่ยัง
อันนี้คือโหดร้ายแท้ล้างก็พอ เอาเอาเลยสิบ่ระบาดทุกอย่างขนาดนั้น คือ ปี๊ด
กูมือเอ้ยกับพัฒนาอยู่
<laughs> ยอมเด้อ ถ้าสิได้เมียดีขนาดนี้
มันก็ครบวงจรนะเฮ้ย
<laughs> หาไสได้อีหวะเออ เว้าซะตื่นเต้นแท้
มาเดี๋ยวเบิร์ดเลยเถอะ
เจอหมากเพชรและพริกเพชรแห้งครับ
ไม่ต้องบอกกล้ากัด
วันนี้เห็ดอุ่นเบิ่งเบิ่ง
จบป่ะ พี่น้องจ๋าแค่นี้จ้า
เบิ่งแหน่จักเปิดยามใด สิได้ไปตัดออกอะ
ฮะ แอบลิ้นเลย แซ่บแซ่บดี
แสบลิ้น
มันก็กล้ามาพริกบ่
กันยากจะบอกบอกกล้าบักพริก
กินบินมันสิบ่เบิด
เมื่อนี้ก็คือว่าเนาะ
โอ้
คือว่า
ซุ่มซ่ามเลย
สำเร็จนะคะวันนี้ก็คือว่าแซ่บกว่ามือนั้นอีกเลย
เป็นจั่งใดมันกล้ามบ่
อืมบ่มีกัน
มันจ้า
สิบ่เบื่อตายบ่กล้าม
โอ้เบอร์เด้อ
มือแซ่บไป
เอ้าแม่นบ่
มือแซ่บ
มันกล้ามย้านว่ามันกล้ามหั้นนะ
ครับ
มาเลยตัวเกม
ไปเลย
หึ
ไปเลย
ฮะ
ไปเลย
สิ
สิบนาที อืม
พ้นกับพ้นกระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย
เบิดมือมื้อนี้นะ
จนใครจะทุกคนอืมมาก่อนมาไม่ได้เพราะว่าเมื่อลูกเขา
อืม
เขาข้อ
กินอิ่มแล้วก็ไปเล่นน้ำฝนพู้น
นะเฮ้ย เอานะคะขมอมบางจะยังบ่ทันได้ง่าย เราจะเป็นบาดอืม
ย้านเป็นหวัดบ่
ขมอมบ่ทันได้หุ่มหัวจ้า
จนละลาดนะ
ฝนตกแร
ลูกนี่แม่เองนะลูก
งแรงพี่น้องฝนตกแรงอหลีอะหลอหว่างแลงนี่ก็ได้
แม่ทอน
ตกอหลีอะหลออหลีฝนน่ะ
แม่ทอนงอกบ้าง
แม่สอน
เขาว่ามันสิฮอดวันที่สิบหกแม่นบ่ฝนน่ะ
อืมยี่สิบเก้า
ปี๊ด
อืม นะฮะ
สิไปเฮ็ดหยังทำหยังล่ะบัดนี้ บาบัดนี้มาบวกกับคนที่ข้าวก็บ่ทันได้แล้วหั้นน่ะเนาะ
นี่เนี่ยนี่นั่งโคอยู่นี่นะ
คิดใส่เบิ่ง
แม่จะขึ้นก็ให้นะนะ
ข้าวยังบ่ทันได้แล้วบางคนก็ตัดหั้นนะพี่น้องตัดแล้วก็ยังบ่ทันได้แล้ว
มาแล้ว มาแล้วจำวาน
นี่ว่าได้ไปที่ดาวไม่บอกหรือว่าจะ
มัดแล้วหยังหั้นนะมันมัดบ่ทันเนาะ
สอบใส่แม่สาวก่อนจ้า
บัดนี้ฝนมันก็เทลงมาบัดนี้นะพี่น้อง
ไปย่างอยู่วัด
สิได้กลับผ่อนข้าวสิได้ข้าวสิบ่ออก
อืม บอกขันอย่างกับสั้นๆตารางนะก็ได้
เลือก
ข้าวสิบ่ออกอีนั่นบ่
รถ มันหลาย
จะให้ลูก
ข้าวสิบ่งอกเบิดบ่
ผู้อะไรเติบเลยสองรถ
เพราะว่าฝนมันแรงอีหลีไผ
ที่เหลือให้ เฮ้ยกูจะยอมลงกูเพชรบักพริก
บักนุ่น นุ่นน่ะบ่ยังบ่ทันแลยังบ่ทันแลนั่นน่ะ
ที่ให้กับที่เราจะไปเสียตัวแม่
บอกท่านในหูเฮ้ยยังอยู่ให้นะ
เข้าเปก็มันจะเสียยังมันแค่
บัด บัดเข้าฝั่งตรงข้ามกับ
เหลือเสีย
แม่เสี่ยวตุ้ยได้ซะเข้าไผซะ
ตัดเมื่อเช้านี่
ยังบ่ทันได้กู้คือกัน
ยังตัดเมื่อเช้านี่
อื อหั้นก็ล้นอีนั่นเบิดละล่มเบิดแบบว่ามัน
นี่เด้ในห้องชุมพักกระเสื่อง
มันงอกเบิดล่ะ
แต่เมื่อวานนี่ตัด
แถวเขตนี่ก็ ร้านร้านเฝออยู่บ้านบ้านใต้น่ะก็ปกไว้อยู่ปั่นก็ปั่นบ่ทัน
อืม
ฝนมาน่ะ
ผล
โตบ่ทันได้เก็บก็มี
ใส่แต่ห้องใส่เขานะ แสบปากได้บัดนี้ แสบปากได้บัดมือเลย
บ่เป็นชิปหรอก
มาพึ่งนะ
พี่น้องจ้าถึงเขาที่ผ่านไป
อืมจากที่คนบ่เคยกินเนาะ
อ่าสวัสดีค่ะ
พี่น้อง จ้า
จ้าสวัสดีจ้า
จ้า อืม อ๋อ ไปไหน
หมดบ่
กินให้มันเดือดได้เหือได้แห้ง
อืม
ก็ได้ช่วงเรื่อย
อ้าว
เอาเลยแหละ
ซึ่งแล้วมันพอได้แล้วจุ่มงัวอีกพร้อมกับเอ้ยจุ่มงัวเมื่อยเอางัวขาลักมาเชื่อเอ้ยอีกแล้ว
เฮ้ยเลี้ยงงัวบ่ได้อิ่ม
คืออยู่ได้เนาะงัวก็สองตัวสองเฒ่า
เฮ้ยงัวน่ะบ่ได้อิ่ม
ไปเลี้ยงงัวอยู่พู้นหัวไร่ปลายนาพู้น
ยังง่วงมันกินข้าวบ่ทำละ กินข้าวปั้นเอาข้าวปั้นให้มันกิน
เออ
ปี๊ด
มันสิไล่สวบคน
อืม
มันหยามให้ได้
อืมง่วงก็กินข้าวปั้นไปคู่มือนี่นะ
โอ้ยจำแจ้วเลยจะลูกปั้นเข่า มันบ่นัวบ่
เลาเลี้ยงงัวน่ะกินข้าวปั้น
จ้างทาเกลือนี่แห้งกระทะเขา
มันจึงตุย
หูพร้อม
พี่น้อยสมมันไล่จับ
แม่นบ่
อืม
เองมาอีตี้เลย
อ๋อ
พี่นะ
รู้นำอีก
จ้า หูพร้อมจ้า
อืมต้องถามคนเคยเลี้ยงงัวเนาะ
สมมันโต โอ้ โอ้ยแสบท้องในบ้านเมืองเอ้ยบ้าน
ว่าก็จะกินเลือดแปลงก็กินแล้ว
มาพริกเบิดสามสี่หมาก
เลือดหยาได้
นั่งบ่เอื้อหรอก
แม่นเอือกับน้ำมาเนี่ยพอดี
เอ้าหากว่าบ่มาสิมาบ่
เดี๋ยวกลับมา
ก่อนมาจึงแซ่บจ้ะ
อืม
ฮะ
มาตาม
จะไป
กินซาพเราเลยมา
มา
มันฝนตกเพิ่นว่า
เฮ้ยเบิร์ดอะไรทั้งนี้นะ
กินโลดนะ เฮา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 บ่เคยกินจักเทื่อ
บางทีก็มาลองบางทีฉันก็ยังบ่เคยกินฉันยังซีดเลยนี่นะ
บ่
ไปเบิ่งยามกัน
บ่กล้าลอง
แต่ซีดบ่
มันบ่อย่างแม่จิ้มแล้วข่อยกันนี่
อืม
อืม
กินโลดมัน
กินจนอิ่มแล้วบ่เฮ้ย
เอ้าแม่
บำรุงเลือด
แม่เสี่ยวตุ้ยก็บ่เคยกินบ่
บ่
บำรุง
แต่มื้อนี้เพิ่น
มากินมื้อนั้น
เป็นมื้อในแล้วก็กิน
อ๋อ
กินมาเลย
เอ้าแม่แม่เสี่ยวมาลาก็ลองมื้อน่ะบ่แม่นบ่ก็เลยกินมาเลยน่ะอือเออเนาะ
อืม ไปยัง
บัดเฮาเพิ่นว่าเฮาบ่เคยกินน่ะต่อให้ลองเฮาก็บ่ลองเดะ
จะได้เจียวระยำ
ถ้ามันเป็น
มัน
กัน
ตอนแบบก้อนเลือดนั่นน่ะก็บ่กล้า
เราเคยกินแต่อยู่ร้าน อยู่ปากเซนั่นร้านนางนานั่น ปิ้งเป็ดนางนาน่ะเราเคยกินเราฮากแตกว่าซั้น มันก็แซ่บอยู่แต่เขาน่ะซดใส่ซดใส่ เรานั่นเราเรากินบ่เป็น
อันนี้คือว่าโอเคเลยนะมันบริข้าวบริยัง
แม่นบ่แซ่บแรงบ่
อืม แซ่บ แซ่บจ้า ไปนี่นะจ๊ะ แต่ดีๆว่าจะไปได้พี่น้องเอ้ย
เพื่อนมันก็ยังอย่างนะ
อืม เฮ้ยกินอะไรกันได้จังนะ
บัด บัดเอ่อตอนผัดว่าสดใส่บัดบัดน้ำมัน <laughs> น้ำแห้งจงร่วงอยู่
ลงลงบอก บอกแล้วบอกกล้าสดได้น้ำนะ
แล้วก็บอกกล้า
แม่นบ่
อืม
กินตอนก็
กินตอนได้
กินแต่ตอน
บอกกล้าสดน้ำ
แล้วก็กินเลือดมาได้
มา
กินตอนบ่กินน้ำ
ไฟไหม้ท้องแล้วเว้ย
กินตอนกินเลือด
เหลือเอาก่อนบึน
ไฟไหม้ท้อง ไฟไหม้ท้องเอง
เอา
เดี๋ยวมาพี่เขาไป
เอาบอวินมะนาวไหม
อ่าเอามาแล้วเอาไป
ไม่เสี่ยว แบบว่า
นี่นะบอมะนาวนี่
บิน
ยัง
แลตามองเจ้าอยู่ได้เมื่อกี้นี่แล้วก็ยิ้มมันคิดอีหยังบ่
โยว่าไปว่ามามัน
ไปกันสมัย
เราไปว่ามามัน
กินแบบไม่ได้กูขายหัวโกนเนี่ย
มันเขินบอกวิน
มันแอบมองเจ้าอยู่มันยังเขินอยู่ตอนนี้นั่น
วิน เขินบอก
บอตอนนั้นมาลากก้มจำแจ้งนี่มันเลยไปในห้องนม
พี่พูด
ไปเลยขึ้นไปหน่อย
พูดแนมเดี๋ยวเราสู
กบมันก็ปิดแน่เห็นว่ากันว่าเกลือกบนั่น
ตาต่อแล้วแม่มาดิตาต่อแล้วแม่
บิน
บิน
เกอ
เอาปั้นเก่าไปจ้ำวางหัวนมนะมากินนี่ล่ะไปจะแซ่บ
บ่แม่นว่าไปเลี้ยงงัวมันสิมือได้บัดนี้
พอมันพอมันน่ะแฮสมัยยุ
ไปพอ
เอา
เอา ก็
บักเล่
แหล่หันเด
อีช่วงนะเด้ส่งยูทูบบรรณโมงนั่น
เป็นยูทูบเบอร์ สองยูทูบคือกัน
พ่อเนาะไอลินไอเลิน
อืมน้องไอรินนั่น
บอกสมูจัก
อ้าว
ยูทูบเบอร์นั่น
มื้อน่ะก็เจอกันอยู่ในวัดอยู่กันเจอกัน
บักเล่
อีช่วงนั่น
พอปัจจญานซื้อเลยก็ซื้อสวง
สู้
ไปคอยเรียกเอิญมันอีช่วงกันดิ
ได้ซื้ออย่างไร
บักเละ
อืม
ที่ไปก็ปล่อยสิว่าบ่
เอาที่มันได้ ว่าเงินมันอยู่ผัว
ใกล้วัดบรรณโมงมา
มันเอาเมียบรรณโมง แม่ไม่บักบินนั่น
อืม
เออ
ลูกกับเมียใหม่จะคนสองสองแล้วบ่
สองหรือสามเบ็น
สอง
ชอบ
ไม่รวมมัน
อืม
เออ
ลูกเมียใหญ่ได้นี่นะอืม
เสือปากเด้อ
มันเจ้าเขายังจะเป็นเมียน้อยมั้งกะ
มึงได้ลูกไหมเนาะลูกเมียใหญ่
เจ้าหรือลูกเมียน้อยเมียใหญ่เจ้านะ
จะเออ
ไม่หลวง
คุณหนู
เมียหลวง
คุณหนูตระกูลซูคุณหนูใหญ่ตระกูลซูก็ต้องลูกไม่หลวงซะหน่อย
เจ้าตระกูลสู้ไป อืม
คุณหนูใหญ่ ตระกูลซูซูยัง ซูซู
สู้โซ
ซูซี ซูซี กินให้หมด ฉันดีใจเลยสิกา
วันนี้ข้างกันที่เบิร์ดอยู่ไหนไง
เบิดบ่
อืม
แซ่บอยู่บ่
อืม
มึงไปกินสองสามคำหนึ่ง
กินโลด กินโลดนางตุ๋ยจะมาแอบเบล ว่าบ่กินเลือดแบบนั้นแล้วกัดคอไก่เขานั่นลุกขึ้นโคโก้ เออผู้กินอุ้ยเมิดบอกกับปีนะ
เอาเมิดแล้วกับปีนะเมิดกับปี
ฉันบ่เคยกัดคอไก่ฉันจะกัดแต่คุยบ่แหก
อีกแล้ว
เอาอีเลย
อืม
จะไปก็มาไหนเจ้า
อย่าพาเว้าแห้งยาก
จะไปโง่มากอันเก่า
อืม
แม่นอยู่บ่แหง
แม่นแล้วเนาะ
นั่น ผัวหลวงโทรตาม
พอตัวนำแล้ว
ใจตื่นบ่ คือหนาวแท้ล่ะ
เป็นยัง อยู่บ้านผึ่ง
อืม
เห็นปะ เออมือจำน้อยก็มือแล้ว
อืม
ถ้าคราวหนึ่ง จังโมงแล้ว มันกี่หกนาฬิกาหนึ่งสิบเจ็ดนาฬิกาก็เดินแล้ว
มีแต่กะปิ
อิหยัง
สังกา
สิบแปดสิบเก้านาฬิกาโมก็โมฮอได้ก็ตัว
แล้วแต่กะปิของแท้
เออ เออโอเค
กินมึงดูกี่โบกเลยดีนะ
เออวางวางจะต้นตอนนี้นะ
โอ้โห
อะไรกันครับ
คันว่าว่างว่างเขาจะโต๊ะว่างไงมึงว่าง
กินจังเมื่อ
ไผ
เอามา
ไผโทร
แห้งบ่เซิงไอ้กับปลาเซิงผู้อื่นแต่ว่า
คือสิผ้าวแท้
ไผโทรตาม
โพสโทรมาจากเซิง
เฮ็ดเนี่ย
ยังโกะ
โทร
ฝน
เหรอ
มากิน
ตกบรรยากาศดีเลยเขาอยากเซิง
โอ้ย
แห้งเนาะ
เงี้ยมันนะ
คันผัวโทรเลยไว้กินโลด
โอ้เราเราปั่นเข่าเราแม่นบ่มื้อนี่
มันบริหารของมันบ่จับต้อง
โอ้มี
ห้ามสองมือแล้วน้าหอยปังนั้นยังไม่ได้ไปต้อง
ทำ
สงสัยเราขาเป็ดหลายตู้แล้วเนาะนี่
อุกอังทางใจ อุกอังทางใจ
กินผัวกินกินมันมีเหือมีแห้งสี่กิน
ใกล้สิได้ขายหมูแล้วพี่น้องสลองก่อน
จ้า
จ้า
โอ้ยขนาดก่อนขายหมูก็ยังซ้ำนี่ขนาดบ้านขายโอ้ยสิซ้ำได้ เลือดแปลงนี่ซ้ำจานนะมาเลย
เฮ้ย ได้กำไรเท่าใดวะ
โอ้ยลูกเก่าพันกันสิเป็นยังกินได้เป็ดเพราะว่าเป็ดตัวเองเลย
โอ้ยน้องเอ้ย
เอ้ยพอรูปดอกหมูใหญ่อลีใช่ปะพอรูปปะได้ดอก
นางตุยว่ามามื้อนี้เพิ่นว่าใหญ่
อืมใหญ่แห้งเหมือนนะ
อืมใหญ่แห้งอลีมือเนี้ย
ว่าเฮาบ่เห็นคู่มือ
เจ้าว่าแล้วนะ
เออ
เอาบัดเฮาบอกมันคือจังว่าทอเก่า
บอคือเฮามาแต่มามันกันบ่ได้เทเลอร์ในประตูเนาะมามื้อนี้เพอเวอร์อยู่ในประตูเด้อ
หากซุ่มน้อยน่ะแปลกตาอยู่เห็นคู่มือกะ
อืม
หากหากซุ่มใหญ่น่ะเฮาเราว่าบ่แปลกตา
ซุมใหญ่มันยังทอเก่า
เออมันก็ใหญ่อลีมื้อนี้นะตัวใหญ่นะตัวแม่
เออ
มื้อนี้ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ยบ่ได้อยากลุกได้มีแต่นอน
ลอยไปบ่อยู่แล้ว
มาไป
ตัวใหญ่นะลอยไปลอยไป
มาไปบ่อยู่ดี
มือใหม่หัด
ลอยไปโลกบ่อยู่นะ
มือใหม่หัดขายโอ้ยหัดเลี้ยงก็ได้ แต่ผู้สิมาเบิ่งเอาแม่พันธุ์นี่แกนั่นบอกให้ซ้อนมาเลือกเอาซะ ว่าว่าเออตุยสิมาเบิ่งอยู่ตุยสิมาเบิ่ง
โอ้ยอันนั้นก็จมอยู่ ไปขายหมูไว้เด้อป้าสองสามมื้อนี่สิมาเบิ่งหมูอีทีวะ
อืม เขาสิเอาไปก่อน
จะไว้แม่พันธุ์นั้นบ่
แม่นเพราะว่ามันคอกนี่มันถือไซส์แม่พันธุ์เด้ ส่วนเจ้าเจ้าของอันผู้ขายหมูเขารุ่นเขาจะมาซื้อคืนเด้
บ่เจ้านั้นนางทางจะไว้อยู่บ่
บ่บ่ได้เอาไว้แล้วเว้ยตะกี้ว่าว่าสิเอาไว้ไว้ให้นางตุยไปเลี้ยง
อืม ขายเลี้ยง
มันมันมันน้อยนี่ขายออกซะก่อน
อืม ไปเอากอดคอกกับมันก็แม่นว่าเรียกจะเรียกนี้มันดอกมาแล้วล้างกับคุกลงมาแล้วมันไม่ได้ดอก
หากแถวบ้านเนี่ยผู้ได้ขายกับมิแต่ว่าผู้รูป
อืมพบพี่โทพระเจ้า
ผู้ได้ผู้ได้นอไผว่ารูปเก่าพัน
บัตรที่ว่าได้กำไรแน่เพราะอารุณนั่นเว้ย
อย่างน้อยก็ให้มันได้กำไรในกว่าเล็กน้อย
ทำไมมันโลที่ ทำไมมันโลห้าสิบสามก็ไอ้แขกขายตะกี้นะเนาะ
บ่แม่นหยังผัดหมูผัดหมูน้อยผัดแพงอ่ะเด้เฮ้ย ว่าอาหารก็บ่ได้ลง
เนาะบัตรหมูน้อยผัดแพง
อืม หมูน้อยกระสอบละสองพันสอง
ทำไมโลเก้าสิบ โลห้าสิบสามพันก็ไอ้แขกขายแต่มันนั้นค่อยเนาะในไลน์เนาะ
อืม นั่นแหละยังได้ดีเห็นดิ
แล้วเลิกเรื่องแต่ว่าเดี๋ยว
ขายเอาขายเอาทุนเอากำไรมาก่อนจะบอก
เลิกยังเราออกมาแล้วก็ยัง
แล้วก็เอามาหมดตุดของแน่คนมีเงินเนาะ
กินมันมืดกิน
คันบ่ได้ขายออกมันก็เอาไว้เลี้ยงเองนั่นเด้
อืม
กินมันมืดกินมันมืด
บ่ได้ห่อนอิหยังนั่นเด้ ซื้อมาไว้ขายคันมีผู้ซื้อก็ขายตัว
โอ้ยกูก็เดี๋ยวว่าแขวมึงตกปก
ตกไปใส่อันตกไปใส่อันอ้ายอันนี้เนาะอ้ายจังใจสิได้เสื้องนอกแล้วมื้อนี้กระโปรงนอกก็คืนอยู่อ้าย
วินนะก็ว่าได้แล้วก็เงี้ยวออกมาทางนี้จ้ะ
อืม
กินให้มันมืด คันมึงกินบ่เบิดมึงอันใดอีนี่
อะไรบินเฮ้ย
แล้วค่อยบังคับ
ถ้าได้อีนี่ก็สิได้ไปอยู่ใกล้พ่อได้เฮ้ย
เออมึงอยากได้ยัง
เที่ยวไปนะโมงดูอยู่ได้เฮ้ย
มันจองสิบแปด
บ่
ไอโฟนสิบแปด Pro Max ไว้แล้ว
อืม เจ้า
บ่ได้เห็นหน้ามันจักเดือน
เอาทำได้บินบ่แม่นมันสิค่าอยู่ลูกเอ้ย
บ่ได้เห็นหน้ามันตั้งแต่มันลงหน้า
บ่แม่นสิจบเข้าไปแล้วมันหนีบค่าอยู่คือกระปูนี่มือนี่จบเข้าไปปะลุลุปะลุลุมันก็ออกแล้วก็มือก็ได้จำโทรศัพท์อย่างเงี้ยลูก
รู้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 เห็นหน้าดิ
คือเว้าง่ายแท้
ให้คิดเอาว่ากระป๋องเลาะไล่น้ำมาได้ปลุลุปลุลุแล้วมันก็ออกแล้วก็มาเออ
ว่าแล้วนี่แล้วคือลุ่มนะท่านอีทย่านนั่นว่าบ่อยากเอาพัวเอาพัวมือทำอีตาพัวสู้หน่อยนึงแล้วก็แล่นนะฮอดบ้านกกบักมาพุ่นวันนั้นละนึมนะมาสอนความให้ละว่าเฮ้ยเขาเซิงแล้วแล้วเขาก็ทอดเขาบ่ได้เสียบคาไว้มันบ่ได้เจ็บมึงมันม่วน
อืม
นึมนะว่าแล้วก็หลังจากนั้นมาเพราะว่าเขาส่วนเมื่อทับพาคองผูกกับมือ
เสื่องเธอหนึ่งผัดว่าเอาอีกแล้วอยากไปเสื่องสองเถื่อ
เออ จนเป็นมะเร็งปากมดลูกตายจากจะได้เรื่องความม่วนนะเรื่องเทื่อนาเขาว่านะ
ว้าย อามาลากันถือบาทซึ่ง
เขาเขาว่านะว่าไปเสียหยามันให้ยังคุดมันมาเมื่อยๆกลางเว้นนะกาชูเขาว่านะ
อืมเชิง เอากันยังว่าบอลมีเวียกบอลนี้เขาว่าพ้นตกกระเซิงกันกันที่นอนกับบ่ได้นอนอ่ะอ๋อใกล้ห้องที่ห้องติดกันแล้วก็มันเชิงกันแล้วมันดัง
อืม คนผัดคน ห้าสิบห้าสิบนะ
อืม
ทั้งผัวทั้งเมียดิ
ที่นอนกับออกเชิงกันแล้วมันดังเอ๊ะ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 ว่ะ
ชีวิตแต่ว่า
เอ้าบิโน
ข้างขึ้นข้าง
มึงก็ ลองมาก็บินกับมึงก็เดาว่ามันมีดังเอ๊ะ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 
โอ
บาดนี้บัด้
ยตอนลงกรุงเทพนะเฮ้ย
กูจักอยู่บ่บินเขาเว้าหยังน่ะ
อันห้องมองอีลาพาไปพักนะ
น่ะมันบ่ได้รู้จักแม่เสี่ยว
รู้จักอยู่
ยังสบายได้ยินเมื่อเทบอกห้องเขาก่อนขึ้นมาอันนั้นแท้
รู้จักอยู่
เอามันโล่งเหรอ
จักได้ยินเขานั่งคนจีนสิแมนบอก
บ้านนี้ก็ที่ดังที่นอนก็ดังอีอีแบบนี้คนมา
ติดเหลือง
แง่งก็
อืมอิ่มพี่น้องเอ้ย
สดใส่ให้มันเบิด
กินมันเบิดแห้ง
บิน สดใส่คำใหญ่ๆ
กินไม่ได้แหกเชิงก็ต้องยก
โอ้ยจักยกกะไห้เถอะ
ปลาชื่ออย่างไรมันก็กินแค่
มันก็กับเลิกมันกำลัง
มันคือกินมื้อนี้เพิ่นคือไปฮะ
พอเซียวฟังเบิ่งแล้วข่าวมันกำลังว่าว่าสิให้อยู่
โอ้ไปซอยคน
แต่ว่าเขายั่วเพิ่นน่ะเกี่ยวเข่าซอยเขาบ่จัก
บอ มันว่ามันมันบอกว่า
เขายั่วเพิ่นเกี่ยวเข่าซอยบ่จัก
มันว่าใส่คอยว่าคันเฮ็ดหยังกับไปหาว่าให้หมู่พังมันว่า
อืม
อืม
แล้วแต่ครับบอกฟัง
เอาแล้ว
อืมเยอะ อืม
ตอนขี้ปีอยู่นั่น เออ
รู้สึก รู้สึกตึงเครียดเนี่ย
จักบอกวันนี้
ท่านคิดได้นั่นนะเออ
อืม
พี่พี่เลยอยากไปบอกเขาฟังกันไม่ชื่นกันเลยนะ ก็ได้แห้งหรือวะ
ก็มีแต่ญาตินั่นแหละว่าอยู่หมู่บ้านนั่น
เจ้ากะ เจ้ากะเวลาสิให้เราเบิ่งหยังเจ้ากะสัญเจ้ากะเว้ากับเราคุยกับเราก่อนห้ามไปบอกห้ามไปเว้าอย่างซี้เออ
โอ้ยมันว่าเล่มันว่าว่าตายที่นี่มันเรียกว่าเฮ้ยมึงผักบ่เขาผังมันวะ
แต่ว่า
แต่ว่าดิน
แต่ว่าเขาผังแต่ผู้อื่นนี่แหละพวกเขานี้ปากนี่แหละแห้งเอ้ยขันเจ้าหาสงบแก้วกันบ้านนึงก็กันมีได้บอกคุณเหลือละกันเท่านี้
ว่าดูโกมูล
ถามเสี่ยวเลาพู้นพู้นถามบักบินนู่น
อืม
กับบ้านปากซ่องนี่แล้วตัวมึงเอาให้กูนั่นแหละ สี่สิบ
บ่เบิดซ้ำพี่น้องยังหลายอยู่ในกระโตกนะ ปานว่ามันกล้ามปานว่ามันกล้ามมันกล้ามคือบ่อุ๊ย
มาเบิ่งแล้วมาเบิ่งได้สั้นละสิให้ซ้อนมาเบิ่งเอาแล้วได้ซ้อนก็อยากได้
คือแดงแท้ ปานว่ามันกล้าม
เอาห้องสดตัวเลือดมันอันนี้มันคือน้ำว่ามันเลือดมันก็
อืม
<laughs>
อืมน้ำใช้มันอันนั้นนะเลือกนั้นมันต่ำ
แนวนี้เวลาเขา เวลาบีบบักนาวใส่มันเป็นแนวนี้แบบ
เลือกนั้นมันติดแล้วพี่แห้งเอาเขาทองไปแล้ว
จังใดก็ขอบคุณนะจ้าขอบคุณที่ลีเด้อเพิ่นเลี้ยงนะตั้งแต่สิพ่อเดือนเลยล่ะเพิ่นนั่นเงินมาให้
จ้าขอบคุณหลายๆนะจ้า
ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยรวยเบอร์เนาะพี่น้องเนาะสวยวันสวยคืนเนาะพี่เนาะ
นะเพิ่นว่า ชวนเพื่อนๆมากิน เพิ่นว่า โอกาส โอกาสกับฝนกับตกสะสะ
อืม
เฮ็ดแล้วเพราะว่าเอาใครจะฉัน ซุ่มนี่มาก่อนเออ
ซุปนี้ซุปนี้มาก่อน
อามาลาเพราะว่าเมื่อ
เฮ้ยโตมานะฝนตกบ่ได้บ่
แล้วแล้ว
หอดเฮือนพอดี
ออดเฮือน
อืม
จากจาก
ถ้าแม่น ถ้าแม่นว่าซุมเจ้าบ่ได้มาก่อนน่ะคือสิบ่ได้มาแหล้วเนาะฝนสิลัดทาง
พอดีไปดึงอะไรจกเอออัมซี มัดเครื่องอัมซีแล้วก็ของจกกับจ่าย
เอ้าซุมเจ้าอยู่ในบ้านอาแขกแม่นบ่
เออ
เออ แห้งก็ไม่กินกิน
มาแต่เช้าพู้
บ่หนาบางบ่าย
เออ บาย
อ๋อ
ห้าคำ
ลงเลิกกับมาหาขามไปซื้อหม้อ
อืม
ไป
ไปละพี่น้องเอ๋ย
ทางที่นี่
จ้าสวัสดีจ้า
เออสิพาพี่น้อง
ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อเข้ามารับชมเนาะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ
เออสิพาพี่น้องไปแข่งเรือ
มื่นสิ
ไปบ้านละ
ไปไป
มื่นสิใส่กระโปรงที่แดงไปเต้นอยู่แคมคลอง
พี่น้องหวัดดีครับผม อืมเจ้าเว้าแล้วนะ
อืม
แม่นอหลีนะ
เออ น่าแบบว่าอะไรแบบ
ข้อยสิให้เจ้าห้าสิบบาทให้เจ้าใส่กระโปรงแดงไป
พอดีค่าน้ำมันรถลิตรหนึ่งกับสิใส่รถ
<laughs> ข้อยสิให้เจ้าห้าสิบบาทแล้วเจ้าใส่มื้ออื่นนั่น <laughs> แม่เสี่ยวนี่สิใส่ชุดนี่บ่หรือชุดใด
เอาเลย
จากแล้วฟังมามือนี่แหละ
<laughs> ไปบ่บินไปนำเอื้อยนะ
โมแมนมื้ออื่นพอกันล่ะนอน
ไปบ่ไปนำเอื้อย
ไปบลาเอ้ยจิบ้าไปลา
สบาย
เอื้อยสิพาลงของ
หิวข้าว
เอ้ยจิบ้าไปแย่กบ
หิวข้าว
<laughs>
เออมันฝนตก